หามาให้จับให้จองกันแบบเต็มสต็อกสำหรับโช้ค high class อย่าง Öhlins สำหรับ Giorno เรียกได้ว่าเป็นโช้คที่ก่อนหน้านี้ตามหากันให้ควักเลยนะครับสำหรับ Öhlins ของ Giorno เนี่ยแต่วันนี้นะครับบอกเลยว่า Motofiix จัดมาให้แล้วแบบล้นๆ แล้ววันนี้ที่ Motofiix สาขาพระโขนงมีลูกค้าเข้ามาจัดแล้วครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า Giorno จับคู่กับ Öhlins 349 เนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรเผื่อจะมีใครนะครับที่กำลังเล็งๆเอาไว้อยู่เนี่ยน่าจะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจที่ดีเลยทีเดียว ซึ่ง Öhlins 349 นะครับเป็นโช้คตรงรุ่นเลยนะครับสำหรับ Honda Giorno เรียกได้ว่าไม่ต้องมาเสียเวลาปาดชุดสีปาดบังโคลนซื้อปุ๊บใส่ปั๊บได้เลย ตัวโช้คมีความสูงอยู่ที่ 320มิลลิเมตรนะครับและ sub tank ของรุ่นนี้นะครับจะเป็น sub tank สีทองแบบเฉียงตามสไตล์ Öhlins เลยให้ความหรูหราเช่นเคย สามารถปรับได้ 3 ค่าได้แก่ค่า preload rebound และ compression ใครที่รู้สึกว่าโช้คเดิมเนี่ยมันไม่พอมือแข็งไปขี่ไม่มัน อยากเปลี่ยนทั้งทีให้มันจบๆเนี่ยก็มาทางนี้เลยครับ Motofiix รับจบให้ได้แน่นอน พร้อม fitting ก่อนติดตั้งให้เหมาะกับการใช้งานของผู้ขับขี่ของแต่ละบุคคลนะครับและค่าตัวของ Öhlins 349 โช้คตรงรุ่นสำหรับ Honda Giorno มีราคาอยู่ที่ 14,000 บาทครับ สามารถผ่อนได้ 0%นะสูงสุดถึง 6 เดือน พร้อมการรับประกันสินค้าสูงสุดถึง 2 ปีสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเข้ามาคุยเข้ามาปรึกษากันก่อนได้เลยนะครับ ที่หน้าร้าน Motofiix ทั้ง 4 สาขา ไม่ว่าจะเป็นถนนจันทร์เอกชัย 34 สาขาพระโขนง และสาขาวัชรพล รับรองว่า Motofiix รับจบให้ได้แน่นอน 100%ครับผม หรือใครที่สนใจจองคิวก็ใช้บริการนะครับผมสามารถ add ไลน์ Motofiix Thailand เข้ามาได้เลยครับและที่พิเศษไปกว่านั้นครับเพียงจองคิวเป็นคิวแรกของวันนะครับผมจ่ายค่าแรงเพียง 1 บาทเท่านั้น